ครับผมสวัสดีครับผมบ่ได้เจอกันดนเลย <laughs> ไข่แตกบ่ได้ฉลองปีใหม่ในเขา บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยครับว่าปีใหม่ไข่ตั้งแต่วันที่อันนี้29พุ่น กำลังไข่เนี่ย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ไอ้เอ็นเปียครับผม นี่ตัวต้มละเทนี่ออกก่อนเด้อพี่น้อง ต้มเอาน้ำมันมันออกละเทน้ำมันทิ้งแล้วเราค่อยมาต้มใหม่แล้วจังมาปรุงครับผม นี่โอ้เขียวๆนั่นบ่แม่นหยังเด้อนี่ที่เด็ดครับนี่เขียวๆนี่ กั้นชงครับผม นี่เดี๋ยวเขาสิเอาเนี่ยมาลวกจักหน่อยทางนี้ผมก็คั่นส้มผักแล้วหั่นพี่น้อง ก็สิมีไอ้หัวหอม ต้นหอมแล้วก็ต้นกระเทียม แล้วก็ผักกาด นี่ครับผมใส่กระเทียมแล้วก็ กระเทียมทุบๆครับผมใส่แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวที่ว่าเราล้างออก ล้างแล้วให้มันหมาดน้ำจักหน่อยครับผมล้างเอาไอ้ความเหนียวมันออก ในข้าว ทีนี้ก็สิปรุงแค่ใส่แค่เกลือแล้วก็ ผงนัวครับผม น้ำแต่ว่าผมหยอดน้ำปลาอยู่หน่อยหนึ่ง ให้มันเป็นอันนี้นะแต่ว่าผมคั่นแตกหมดแล้วล่ะ รอแค่ มื้อสองมื้อกินได้ครับผมส้มผักแต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งก่อนว่าสองมื้อสิกินได้บ่เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่นี่ ทางนี้ผมก็ทอดแล้วหั่นพี่น้อง เสียดายหนังหมูก็เลยเอาไปตาก ไว้ทอดไอ้ กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ กรอบๆเดี๋ยวสิมาลวกเนื้อเลยนี่ นะครับ
ก็ในห้องมันก็กินอยู่เด้อล่ะ
ลงลวกเลย แค่นั้นแหละ
ฉันบ่กินก็อยู่ในห้อง
กินแผลตัวนั้นบ่
แล้วในห้องมันก็เม็ดหน่อยอยู่ล่ะ
ตัวนั้นล่ะ สิมาลวกไว้ครับผมน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราสิมาลวกเส้น โอเคครับผมลวกเพราะ ข้างในแดงๆเนี่ยจักหน่อย นุ่ม มาลวกเส้นลวกเส้นนี่ครับ นะครับซีอิ๊วดำ ตัวนี้ก็ซีอิ๊วดำเพื่อนพี่น้องมันสิหมดแล้วผมได้หายน้ำร้อนใส่ เพราะมันอันนี้ กระเทียมมีเจียวใหม่ๆเลย
บ่มีแต่หอม โอ้ยเปิดกว่าบอกบ่มีหอมบ่มีแต่ถั่ว เอาไปเลย
นะพี่น้องคนละถ้วยคนละจานครับ หอม แล้วค่อยสิมาตกแต่งหน้า เนื้อนุ่มๆ ที่โนมายังเฮ็ดให้ไปแข่งบาสอยู่พุ้น นี่
เป็นบางไฟ
นะครับ พริกไทย น้ำตาล ตรงนี้สิมักรสชาติออกหวานๆ แหน่ เปรี้ยวๆ น้ำส้มสายชู ตบด้วยพริกครับผม พริกเผาเฮาหมด นี่ แล้วก็ผักเลย ข้างๆ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปตักน้ำเลย นี่ครับ ตัวใหญ่เลย นะครับ มักแบบใดก็ใส่เลยพี่น้อง มักลูกชิ้นจักก้อน สี่ก้อน ห้าก้อน เนื้อตุ๋นเฮาอยู่ข้างล่างนะครับ เราออกกัน เปื่อยๆ เลยพี่น้อง เจ้าเก่าแซ่บๆ เรื่องสีสันน้ำดีล่ะ น่ากินมาก ไปครับ พร้อมเสิร์ฟ
ว้าย
นะครับ เดี๋ยว นะครับ หอมๆ เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกับนึ่งใหม่ๆตอนแรกว่าสิ ย่างเนื้อเสือ เลยต้มก๋วยเตี๋ยวก่อนอากาศมันหนาว ซดน้ำ ค่ำๆพู้นล่ะ จั่งสิย่างครับ ถ้วยพิเศษถ้วยพิเศษ
เอาหยังโอ้ย
หัวข่า
เอาสอนเอาสอน
เอาใส่สูงนะ
ไม่ล่ะ
อืม เออสุดยอด นะครับ แซ่บๆในกัน ข้าวเหนียว แหนมหมูพี่น้อง
อืม อากาศดีครับ นี่คือมาตกล่องอยู่ในนี่
เนี่ย
มาแต่ไส
หัวข่า ถ้วยใหญ่เด้ หลังจากห่างหายไปนานครับ ไข้ เลยบ่ได้ม่วนในเขาของปีใหม่ ก็เฮ็ดก้อย เฮ็ดก้อยเฮ็ดจุเสือจุ30กีบให้เพิ่นอยู่
ตากบ่แห้งมันก็เลยบ่พองมันบ่ อืม หรือมันตอนใหญ่ไปโพดวะ ที่โน่ไปแข่งแข่งเจอบ่เนี่ย
นี่มันใกล้ถึงแล้วบ่ปาน3 โมงกว่า4 โมง
คนบ่ล่ะรสเขารสชาติมันคือฝั่งหนึ่งรสหนึ่งฝั่งหนึ่งรสหนึ่ง
อืม
มันก็ไปแรงแห้งใหญ่เลยหัวมันคัน เดี๋ยวไปบีบเอายานั่น
เดี๋ยวก็ฮ้อนๆมัน อืม
เส้นอืด <laughs> น้ำบ่มี เส้นซ้ายโพด คือจังลวกหน่อยๆนึงไม่หลายค่ะ เอาถ้วยมาหมดเลย
อืม
อ่า ฮ้อน อืมใช่ค่ะแล้วค่อยสุกอ่ะ
ถูก อ่ะ ทั้งหอนทั้งเผ็ด
อันนี้มันยังโค้งมาทำบอล มันบ่ได้ใส่ผักบ่
อืม
มันก็บ่มีผัก
อืม
หนู ที่ไปเปิดประตูหน่อยเร็ว มาแล้ว
เริ่มแตกแล้ว
ไปเปิดประตูหลังบ้านหน่อยเร็ว
ไม่ฮะ กินไปนำเหี่ยแตกไปนำละบาด
อากาศแบบนิ่งอย่างครับเลย ต้นไม้บ่เก็บให้เลย อากาศเปลี่ยนดูกัน ไอ้เขา อืม
อืม เหงื่อแตกละ
น่ะน่ะน่ะไปเก็บที่หยังเขาหือ
ไปหน้าประตูนี่แล้ว
อ่าคือเบิ่งหนัง มาเบิ่งหนัง ว้า
เริ่มบอกไอ้พ่อแม่เพิ่นก็กลับไทยแล้วพี่น้องวันที่ 6 กลับไปหาเที่ยวไทยละ แล้วครับพี่น้อง พอส่ำนี้ละ แซ่บๆ เหมือนกัน เดี๋ยวมากินให้มันเบิดก่อน ครับ ยังคลิปหน้ายังเจอกัน